p ิ r i ก u พิริกูเอ็กซ์บัสเป็นตัวเองเด็กแบบคุกเขี้ยว this is the first event นะครับที่เราได้ after our c o n f e r e n c e แล้วตอนนี้พวกเราก็มีแบบจะแพ็คแล้วเราไมมีแพ็คหน้าตัวเองแล้วะ yeah good แล้วทุกคนได้เห็นยังไงครับทุกคนนะครับเห็นแล้วเห็นเห็นที่งานแหละหลายหลายคนทำงาน events กันนะครับแต่ว่ายังยังไม่ได้คายยังไม่ได้คาย ยังไม่ได้ค่ายยังไม่ได้เซลอะอ๋อกออกขายโกเขาโกงวันยุคเขาโกงวันยุคเขาค่ายพวกคุณดูแบบว่าใช้ภาษาอังกฤษเยอะขึ้นนั้นเน่ะ because we gonna um like go intern แล้วก็เมื่อวานอะตอนเราต้องสอบอ่ะเต้นไปด้วยอ๋อ Yesterday is the last day of my like test. Yeah. Before that I have to um like ทำา a c ก่อน Yeah. Exercise. And and มันมีประมาณร้อยคอแล้วแล้วผมก็จะทำไปทำาตอนนั้นห้าชุ่มห้าชุ่มแล้วต้องตรงก่อนที่คืนผมก็เลยแบบว่าบ้าว้าว้าวว้าวแล้วแล้วพอทำเสร็จปุ๊บต้องสอบเลยต้องสอบเก็บคะแนนต้องให้ได้อย่างตามหกิผมก็แบบได้หกสิบห้

My, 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 my what skill? Your your, your English yeah. My English skill? Okay Yeah. Okay. Improve? Okay, yes, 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 yes Sure, sure If you don't know anything or if you have questions, you can ask um, I will always help you attending attending Done, done That's it That's it Can I go You have to uh, change, uh, change time. To, to time. Change in your time. time. Uh, This event is starting in Thailand มันจัดขึ้นไปที่ประเทศไทยนี่ผมแปลให้ผมไปให้แฟนจัดเอง Our fans is they are almost Thai แฟนพวกเราแบบว่าส่วนใหญ่เป็นคนไทย So we have to a conversation or we have to communication in Thai เราต้องแบบสื่อสารภาษาไทย์นะทุกคนอย่าอย่าย่าเราต้องไปแล้ว ใช่ครับมัสแคทชายนะถึงผมจะไม่เคยกินไซมัสแคทแต่ผมเลยรู้เลยว่านี่แหละคือรสชาติของไซมัสแคทอ้าก็ต้องใช่สิจะมีแอปเปิ้ลอยู่ตรงนี้มีความแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเขียวด้วยนะไม่ใช่แอปเปิ้ลแดงรู้สึกได้ถึงกลิ่นมันโดดออกมาใช่ไปรสแอปเปิ้ลดึงจะออกมาจริงผมจะไม่เคยกินแอปเปิ้ลแต่ผมดูว่ารสปลายๆเนี่ยเป็นแอปเปิ้ลเพราะทำให้ขนาได้ชัดเจนดูได้ไง วันนี้ผมมาในลุกอันนี้ครับผมไปดูวัยหนุ่มไหมฮะพี่เป้อาลักษ์ครับผมใส่ชุดอย่างนี้เหรอไม่ดูต,ตาดิผมสั่งตาเนะยครับเ <c oughs> บียเบียวัยหนุ่มเบียธนบุรีลเรียวก็ร <c oughs> อ,อดูกันครับร เบียร์ธนบุรีการเคยเป็นไก่เคยเห็นเราเป็นเพ <ตะ S 2> ื่อนรักนี่วันนี้พวกคุณโทรเพลงทีง่ทไม่ค่อยได้เพอร์ฟอร์มปะใช่ครับนั่นคือเพลงใหม่ของเราสองเพลงนั้นก็คือบ้าวากักนะครับแล้วก็นี่ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ใช้ไมโครโฟนกับสองเพลงน,นี้นะครับกังวุ่ปะกังวลเพราะว่ากลัวร้องแต่ว่ายืนยกไม้นะครับเพราะปกติเราจะแบบใช้เฮดเซตนะเนาะเราก็เลยแบบไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นก็คือสมมติมันมีท่าหนึ่งที่เราต้องเต้นอย่างนี้แล้วก็เลย <Yeah. S 2> ซึ่งมันมีท่านหนึ่งที่รู้สึกว่ายากมากคือท่าที่แบบเรานั่งมันจะมีท่อนพีหุกหนึ่งท่อนพีหุนกน็คือเราจะนั่งแบบสไลด์เต้นลงพื้นอันนี้ต้องสลับไม้แบบยากอยู่ซึ่งเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะมีใครทาหลุดไหมคือถ้าหลุดแล้วก็ปิวเลยก็ต้องวิ่งไปเก็บนะครับแต่ผมว่าไม่น่าหลุดหรอกเมื่อวานเราซอ้อมกมาอย่าง่อทข้งดีนะแ,แล้วก็ก็ต้องก็ต้องถือไม้เหมือน,ก,นกันก็ต้องถือไม้เหมือนกันทัตติงก็ต้องถือไม้ท่านึง ผมเสี่ยวฟาดใครมากตอนทัชติ้งอ่ะอเพราคุณกับเยลิยูุอะไรหวานเหมือนกันพัพเปอร์หวานพิเศษจริงครับ <c oughs> อันนี้ก็ทัชเช็ปเสร็จแล้วนะครับก็เตรียมตัวกำลังรอขึ้นไปเจอเบียสนะฮะผมเห็นในทิกติกววๆว่าแบบมีคนมารอตั้งแต่เช้าวันนี้คนน่าจะเยอะน,น่าดูนะครับเพราะว่าถ้าไม่นับเฟล็กส์ก็คืองานแบบจริงจังครั้งแรกก็ตื่นเต้นที่จะเจอคนเยอะๆ <c oughs> วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์ทั้งเรื่องรสชาติก็คือมาสแกัดชานอัพนะครับเป็นรสใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์หน้าพวกเราบนขวดด้วยทุกคนสนับสนุนแน่ครับผมจะจับจ้องมองทุกคนอยู่ว่ามาหยิบผมไปไหมเพราะว่าผมอยู่บนขวดนะผมก็ดูทุกคนอยู่ตอนนี้ลดน้ำหนักตอนันี้ลดปีหน้าร้องเพลดีธรรมดาอะตัเต้นด้วยตึงๆแต่ร้องเบาหวานยมองอยู่ที่อินเนอร์ครับไรเนี่ยรอินเนอร์นี่คือหวานหรือเท่ทยสุดแล้วอ่ะ โซราปุตะลูกอเมกิดบุกเขาว่าอเมกิดบุกจะได้ว่าท่านะ่รได้ไมในขวดอ่ะเนี่ยเดินคลายเอาง่ายเลยคุณนักกิจครับเห็นลูกคุณบนขวดมาแล้วเป็นหล่อมากนครับหล่อครับแด่อมากครับคือความจริงอ่ะมันหลอกลวงคือข้างในผมอ่ะคือเท่มากเนี่ยครับวันนี้ใช่เหรอใช่ครับเข้าใจหรอ มันเป็นเหมือนรักแรกของเราอยู่แล้วใช่ครับรักแรกครับผมมันลืมยากชาที่เอ่อเพื่อที่เพื่อชื่นชอบมากๆนะครับก็คือรถบิสเบอร์รี่ครับเพราะว่าเพิร์กินตั้งแต่ตอนนึงโอ้ยจริงๆคิวซื้อกินตั้งแต่ตอนเด็กเลยจนแบบแม่ค้าจำได้ว่าอ๋อเอาทินี้บู๊กบิสเบอร์รี่ใช่ไหมอ๋อจริงจริงนะฮะก็คือเดินเข้าไปเพิร์กบอกว่าเอาเหมือนเดิมครับเขาก็หยินดี้บุ๊กบิสเบอร์รี่มาให้เลยใช่ครับผมชอบฮันนี่เลมอนครับผมเพราะว่า ผมอยากมีฮันนี่ครับวอนนี้ใครอยากเป็นฮันนี่บ้างครับคือเป็นรถที่แบบกินตั้งแต่เด็กๆด้วยเหมือนกันเพราะว่าเหมือนเราแบบเป็นคนเรียนร้องเพลงอะเรียนร้องเพลงแล้วเราต้องบอกว่ากินแล้วมันชุบคอหอมแล้วมันชุบคอนี่จำได้เดี๋ยวไปขู่ว่าชาไหนที่มันสท้อนความเป็นตัวพูดมากครับออคเคนโดเมลอน โอ้ oh. ชื่อมันก็บอกว่ออาออคไก่โดนกินเข้าไปแล้วได้รับความสดชื่นเออรู้สึกเหมือนว่าเออดื่มเข้าไปแล้วมันมีผิวที่ปวดเออพีมแน่นเป็นพริกปูสตรอเบอรี่นุ้ยอ่เข้ากับพิมอยู่นะเพราะเป็นคนสตรอกบอรคุณ <laughs> <laughs> เล่นเป <laughs> ็นคนชอบกินสตรอเบอรี่เออแล้วรอบนี้มันมีกิมมิคกับมีความเป็นพริกๆแล้วด้วยใช่ใช่พริกสตรอเบอรี่เออผมชอบรสเค้กขวาวขาวครับอ่เพราะว่าชอบชอบเก้กไม่ใช่คือเผุดไปเลยกินตั้งแต่ อู้ว่ารั้ว่ากลาวอะไรั้คิดว่า B S ของเราเนี่ยเหมาะกับรสชาติไหนผมว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะให้ mixed berry ครับเฮ้อทำไมอ่ะเพราะแบบว่าทุกคนเป็นส่วนผสมที่รวตัวโอ้ผมให้ k ิง g ุสต i t s t r a w b e r r เพราะว่าทุกคน k ิง g ุ r u i t k i n จริงๆผมว่านะทุกรสก็เหมาะหมดว่าทุกรสดีหมดแต่ว่าผมอ่ะมีหนึ่งรสชาติครับที่ตอนนี้ยังเป็นความลับอยู่แต่ผมว่ามันดีมากเลยอุย เฮ้ยน่สี่เพเป็นสี่เพลแต่ว่าเป็นรสชาติใหม่ที่บัสเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเองถูกไหมเดี๋ยวรอดูดีกว่าเดี๋ยวรอดูเอาเป็นรสคันนี่เลมอนก็ได้ครับทำไมล่ะเพราะว่าอยากให้ทุกคนเป็นนายคันนี้คุณก็ปวดข้อเลยเดียวเนี่ยนะครับ่ Choice a punch, no must catch I'm hanging it. a diamond บรรยากาศนี้เหมือนอิมแพคเลยสมมติผมแบบไปทักทาง่ายนะสุดยอดเลย,สยเสียงเขาตอบโต้ดีที่สุดน่ารักมากดงงไ เมื่อคืนเราซ้อมถึ่งแบบประมาณเช้าคืนครึ่งเพราะว่าแบบมันต้องสลับกันไปเยอะพอมีท่าลงพื้นแล้วมือน,นี้ก็ต้องจับพืน้นอีกมือน,นึงก็เลยแบบงงหมดเลยแต่ว่าผมก็เก่ีดดีนะผมชอบถือไมค์เอาจริงๆผมชอบ prefer ไมค์ over headset เพราะว่าไมค์เสียงที่ออกไปมันดีกว่า Hey, if you wanna do, come to do, it's a boss Nighttime on the way Talk to Jima, come to J-Club Playin' my park, oh, -play. Play in my park Say bop, ที่แบบว่าเต็มที่นะวเนี้ยมันมันมันเล่นเกมมันมากแล้วก็เต้นก็มันมากเหม,ามาอือนกันแต่ว่าด้วยความที่เราคนเยอะด้วยอย่างเงี้ยแล้วด้วยห้างหรือว่าสถานที่มัน,มนจํากัดกับการจำนวนคนมาก<อ>วงเราคนเยอะเป็นวงพิเศษนะเพราะเคนเยอะทำให้เราอาจจะต้องเต้นหรือว่าอะไรที่มันหว่าลายอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็อาจจะทำให้ไม่อันมยกการเต้นมากขนาดนั้นแต่ว่าเราทําได้ครับเพราะว่าเราทํามาคหละ ตอนนี้ก็เหนื่อยชื่นมากเลยครับกำลังซับซับหน้าซับตาซับความหล่อของเราพง่สายเอาเอาไม่ค่อยออกความหล่อปิดหน้าะแล้วก็เพิ่มโชว์เพลงกั๊กคาบาวาไปครับให้ชาวเพียวที่ขุ่ที่ขุ่ที่ขุ่ดูเลยเดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นไปถ่ายรูปกันอีกรอบหนึ่งอันนี้มาชุดสีชมพูชมพูนี่เป็นสีของเพียวที่ขุ่มันจะไม่ปล่อยให้หยุดหยุดเลยอ่ะนี่พี่ไทยก็หล่อดีครับผมหัวหน้าพี่ไทยแล้วผมก็ชื่นใจ ใส่ก็ดีนะ ฝากแคมเปญยี่ว mm ิริคชเชียร์วันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามทั้งรถใหม่ของพวกเรานะครับที่มีแพคเกจิ้งที่มีหน้าพวกเราเป็นคู่แล้วก็ฝากติดตามกรถดื่มของพี่วิริคุด้วยนะครับคิดถึงมากๆไว้เจอกันเร็วๆนี้ด้วยนะช่วงนี้อาจจะไม่อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ว่าคิดถึงนะครับได้ภาพจากพี่ยงแล้วเดี๋ยวขอแต่งก่อนจะลงให้นะครับครับพียาทุกคนน่ารักหมดเลยครับรู้ว่าเดี๋ยวเดือนนี้น่าจะคิดถึงกันยังไงก็กินพี่วิริคุเรอได้เลยนะครับครับผมก็อยากจะบอกว่า I miss you guys and I love you you are the ได้คิวคุยเกย์เตอร์แล้วครับพวกเราไม่ได้หายไปไหนนะครับแค่ไปสู้แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับแต่รักประเดิมมาทุกคนจุ๊บๆก็ระหว่างที่พวกเราไม่อยู่ก็เวลาดีๆนะครับอยาจะบอกว่าถึงตัวไม่อยู่แต่ใจก็อยู่ทุกคนตลอดเวลานะครับผมไม่พูดมากนะครับผมเพราะพิ่ถึงมากแล้วยอมรับสุดยอดครับถึงตัวไม่อยู่ที่ไทยแต่ใจผมอยู่ที่เธอรักทุกคนถึงผมจะอายุยี่สิบสองแล้วแต่จะพยายามโตช้ากว่านี้นะครับแอปปิดนะรับ ครับเดี๋ยวพวกเราจะไปหายไปสักพักแต่พวกเราไม่ได้หายไปไหนครับติดตามได้ครับผม mm. คฮปปี้ พีรคุวันนี้ก็มาเพีรีคุปก็เหมือนมาเป,นเป็นเรียกว่าเป็นอีเวนต์เปิดตัวพรีเซนเตอร์ใช่ก็มจะมีหน้าเราอยู่บนเพีรีคุปถูกรสชาติแล้วมันน่ารักมากนะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเป็นคู่ด้วยฮานครคคู่กับไทยชายก็เป็นรถที่รถใหม่รถแบบรสชาติใหม่ก็อร่อยดีแล้วก็จริงๆลองชิมแล้วนะแล้วรู้สึกว่าเออ อร่อยอร่อยแล้วก็หอมด้วยแบบแบบอร่อยอ่ะกินแล้วรู้สึกว่ากินได้เรื่อยๆอะ่ะบรรยากาศวันนี้ก็สนุกดีครับเป็นกันเองแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้มาเป็นเพนเตอร์ของฟิลิปปูนะครับก็ฝากทุกคนไปกินฟิลิปปูกันเยอะๆนะครับไปใครได้รถไหนใครชอบรถไหนหรือว่าใครเก็บสะสมหน้าใครก็มาแชร์กันได้ครับผมเห็นเห็นมีเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยอ๋อใช่ครับมีเซอร์ไพรส์วันเกิด22ปีแล้วครับผมก็โตแล้วนะแม่แม่ครับโตแล้ว คิดว่าเราคิดมลูกคุณนี่แบบว่าใครหวานมันผมไม่หวานผมสิเท่ช่วนียผมสิเท่ไม่หวานแต่สิเทดูเทเปล่าแต่ติดอะติดไปก่อนแต่เท่ไว้อีกเรื่องหนึ่งคุณมีสิทธิ์จูมิคูคุณมีสิทธิ์จูบสึเดชิตะคุณจูบผู้กองอะไรนะผู้กองครับเดชามึไม่ดีผมเสยผมแล้วป๊อปเปอร์โอ้โหคือผมจะอะไรนะจะทัดรับหน้าเลยคุณเจ้ของมันเหมือนบำตัวดีนะอ๋อวันนี้เนี่ยซูเปอร์ทำสไตล์แบบ ผมแบบเมี่ยวเป็นเมี่ยวตอนแรกเป็นเมี่ยวตอนนี้เป็นเป็นนี่คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดคุณนี่อะไรผู้กองผู้กองพูดีนแหละผู้กองเดียวนักพูดก็เลยเป็นผมผมเงียบแล้วอะเมื่อกี้ผมพูดต่อเอ้าอย่างน้อยมันไปใส่เอฟซีเพิ่มได้ผมรู้ใช่ไหมล่ะได้ก็วันนี้สนุกมากครับออกกับที่คุณช่วยนะอ๋อสนุกจริงๆครับอะไรครับคุณมีสิทธิ์ที่จะได้คุได้เค้กแ้วยนี่ได้เค้กแ้วยครับวันนี้ก็ไอ้เงี้ยเท่าไหร่แล้ว ไม่ส9เก้าลยจะเกือบแล้วเกือบแล้วปีนี้ปดีนี้เก้าปีน <c oughs> ี้สิบปคุณเนี่ไม่มาเลยนะตอนเ,เล่นเกมเล่นเกมสนุกเลยเมื่อกี้มีท่าแบบไปเอา่างพี่อูโน่หละทองวะท่า,า <c oughs> ฉันไม่ฟังท <c oughs> ่าไม่ฟังมมชจมากของวิทยาเจ้ามากต้องขอบคุณพี่ที่ขุที่ทำให้ผมได้เต้นท่าฉันไม่ฟังสนุกมากคือแบบวันนี้คือห้างแตกจริงคนเยอะมากแล้วก็แบบเสียงกีตดังมากก็แบบเหมือนแบบ ก็ตัววีมา้าคิดเหมือนในไลท์ดูเวิลด์เลยอเออเนี่ยอยู่น้าง,งานคือแบบว่าเห็นแบบสามชั้นเห็นสามชั้นเลยหมูอะ่ะฮะน่าอะไรอะเห็นสามชั้นเลยแบบทุกคนเสียงดังแล้วแบบโอ้โหให้กนลังใจข้าวผมเทลิคุเนี่ยคือคนที่อย่าลืมไปอุ่นหนุนแล้วก็ไปดืงง่มมันเยอะนะผมเป็นช้างขาวนะครับผมจะเลือกรสอะไรก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมส่วนตัวผมชอบพนะิงคุสตรอว์เบอรี่อ่าแล้วก็เดี๋ยวหลายๆคนก็อาจจะแบบไปเลือกตามมีหน้าน้องคนนู้คนนี้คนนั้นคนนั้นคนนู้นหน้าเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปซื้อ6ขวดเลยครบ แล้วก็ฝากบัตรลก็วนใช<ม>้เนี่ยผมฝากธิรกูด้วยเราขอไปซุ่ม <Yeah. S 2>